ทานทุกวันนะคะ ตอนนี้ต้องเพิ่มภูมิต้านทานไว้นะคะ ก็คือตัวสีแดงเป็นวิตามินรูปแบบเจลนะคะ มีทั้งหมด 24 ชนิดในซองเดียวนะคะ ก็คือเป็นวิตามิน 12 ชนิด แล้วก็แร่ธาตุอีก 12 ชนิดนะคะ เด็ดแล้วก็ดูดได้เลยนี่นะคะ วิธีทาน แล้วก็ส่วนตัวสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เราขายดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานด้วยนะคะ ใครที่ทานไปแล้ว เช่นบำรุงไต หรือว่าในเรื่องของเบาหวานน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เป็นแบบคุณสมบัติเพิ่มนะคะ ก็คือช่วยเพิ่มภูมิต้านทานได้ด้วยนะคะ เนี่ยตัวสีเขียวตัวเดียวเนี่ยคุ้มมากเลยนะคะ ได้ดูแลได้ถึงประมาณ 20 อาการเสื่อมของโรคเสื่อมด้วยกันนะ คุ้มมากๆนะคะ คู่นี้สำหรับคนปกตินะคะ หรือว่าสำหรับ น้องๆหนูๆที่ตอนนี้ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเพิ่มภูมิต้านทานเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังพฤษภาอาจจะมีการเปิดโรงเรียนหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าต้องกินดูแลไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้2ตัวนี้เลยค่ะ อูมิกับมินนะคะ กินได้ตั้งแต่เด็กนะคะ ผู้ใหญ่วัยทำงาน แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ 2ตัวนี้เลยแนะนำนะคะ 2คู่สู้ไวรัสนะคะ <laughs> 2คู่ ไม่ใช่2คู่ 2ตัวนะคะ คู่ไวรัสนะคะ 2ตัวนี้ แต่สำหรับว่าคนที่เป็น มีอาการเสื่อมของโรคอย่างอื่นแล้ว เช่นไตเสื่อมนะ ก็อาจจะงดเว้นตัวนี้นะคะ ตัวสีแดงนะคะ ตัวสีแดงนี่อาจจะไม่ให้ทาน แล้วก็ให้ทานเป็นตัวอูมิ แล้วก็สีเหลือง อีกอันนึงสีเหลืองไม่ได้หยิบมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรินจะกิน2ตัวนี้นะคะสำหรับคนปกตินะ คนปกตินะ กิน2ตัวนี้ดีมากๆนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ มีปัญหาเรื่องไตเนาะ มีปัญหาเรื่องไตนะคะ ก็แนะนำเป็นสองสีนี้นี่มาแล้วนะคะสองสีนี้สองสีนี้เลยนะคะสองสีนี้สองสีนี้นะคะ อันนี้ก็สู้ไตเสื่อมฟื้นไตเสื่อมได้ดีมากนะคะ อันนี้เป็นชุดแบบ25โรค25โรคดูแลฟื้นฟูป้องกันนะคะอันนี้เขาเรียกว่าชุดฟื้นฟูนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นชุดบำบัดก็จะเพิ่มอูมิมาอีก1ซองนะคะนี่สำหรับไตระยะ 3B ขึ้นไปนะคะ ก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถปรึกษาสอบถามรินได้นะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ฝาก2ตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับคนธรรมดากินได้เลยนะคะ อูมิกับมินค่ะ